Got me in a state of mind. I don't know what to do with my.
เขาโดนใจอะไรในตัวคุณ เรามาดูดวงกันนะครับ เขาคนนั้นดูซิว่าโดนใจอะไรดึงดูดอะไรเรามีดีอะไร ข้างหน้าเพื่อนๆมีไพ่ทั้งหมดสามใบเป็นตัวแทนของไพ่สามกองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้เลือกนะ นึกถึงเขาคนนั้น ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเขาคนนั้นอยู่แล้ว นึกถึงเขาแล้วเลือกไพ่ ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรนะ ยังไม่รู้ว่าจะถามถึงใคร ไม่รู้จริงๆคือโสดสนิทนะ ก็เป็นอันว่าเราสามารถถาม topic เนี้ยว่าคนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย เขาจะเข้ามาแล้วโดนใจอะไรในตัวคุณ แสดงว่าตัวเราต้องมีดีนะครับ จริงๆมนุษย์ทุกคนมันมีดีนะ มันไม่มีใครแบบหืมเลวไปซะหมดเลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับคนจะมองด้วย แล้วก็ขึ้นอยู่กับมุมที่เรามองตัวเองด้วยนะ ดังนั้นนะครับ เราจะตั้งต้นจากพลังงานด้านบวกของตัวเรานะ นี่คือกองที่หนึ่งกองเรือนะครับ กองที่สองกองม้า กองที่สามบิชอป เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วกดที่ time stamp นะครับรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ Time stamp ของช่องเราโดยปกติจะอยู่ใน description นะครับสวัสดีกองที่หนึ่งกองเรือนะครับ เขาโดนใจอะไรในตัวคุณเรามาดูกันนะครับ ถึงเขาคนนั้นนะ ดูไพ่ที่เพื่อนๆเลือกวันนี้ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกคือไพ่ The World นะครับ ไพ่ The World เป็นไพ่โลกนะ บ่งบอกว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนกว้างขวาง รู้จักคนเยอะ รู้จักวัฒนธรรม รู้จักสิ่งแวดล้อม เออรู้จักเขาเรียกว่าคติชนพื้นถิ่นอะไรอย่างเงี้ย เออความแตกต่างของทางวัฒนธรรมต่างๆนะครับ ว่าเอ้ยแต่ละคนอะไรเงี้ยมาจากวัฒนธรรมที่แตกต่างเขาจะคิดอะไรยังไง รวมถึงนะเรื่องสังคมใช่ไหมเนี่ยเรื่องสังคมวัฒนธรรม รวมถึงเรื่องภาษาด้วยเนี่ยคุณก็จะมีความเก่งนะครับ หลายคนเนี่ยคล่องตัวแล้วก็มี connection ที่ดีมี connection เยอะนะ เรามาดูกันนะครับ เขานะครับเขาคนนั้นที่คุณถามถึงเนี่ยนะโดนใจอะไรในตัวคุณขอส่องพลังงานตัวคุณก่อนแปดไม้นะครับ Eight of Wands สิบไม้นะครับ Ten of Wands อัศวินดาบนะครับ อัศวินดาบ Nine of Swords แล้วก็ Eight of Cups ครับแปดถ้วย ชาวกองนี้คุณเป็นคนที่แบบเก่งมากเป็นคนที่คล่องตัวนะครับคล่องตัวแล้วก็รักการเดินทางหลายคนเนี่ยมีการเดินทางบ่อย ถ้าคุณได้ทำงานอาชีพที่มีความเกี่ยวข้องกับการเดินทาง เกี่ยวข้องกับการติดต่อคน ติดต่อคนระยะทางไกลนะครับ เป็นไกด์อะไรอย่างนี้นะ เออ เป็น เออเป็นเซลแมนก็ได้เพราะเซลแมนในยุคหนึ่งเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นคนที่ต้องเคลื่อนย้ายตัวเองจากที่หนึ่งนะ ซื้อที่หนึ่งแล้วไปขายที่หนึ่งนะหรือว่าเป็นอาชีพอะไรที่เกี่ยวข้องกับการขับยานพาหนะต่างๆ รถเรือลาเครื่องบินนะ คุณก็จะเก่งในเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา มีการเคลื่อนตัวตลอดเวลา คุณเป็นคนคล่องตัว และคุณไม่ชอบอะไรที่แบบอยู่นิ่งๆ ซ้ำๆซากๆเดิมๆ นะ อย่างน้อยชีวิตหนึ่งใช่ไหมทำอะไรบางอย่าง คุณก็ต้องลุกขึ้นมาขยับตัวนะครับ คุณเป็นคนขยันมากเลย มีงานในมือเยอะแยะ อันนี้เป็นข้อดีนะที่คนอื่นมองเข้ามาแล้วเขาเห็นนะครับ ที่ส่องพลังงานของเขาคนนั้น เขาคนนั้นที่เพื่อนๆถามถึงหรือใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆเนี่ย เขาเป็นใคร เออเซใครเนี่ยนะ Emperor ครับ Six of Pentacles ครับ Seven of Wands Knight of Pentacles ลักษณะของเขาคนนี้เป็นคนที่ชอบให้นะครับ มักจะเป็นคนให้รู้จักการให้และรับ give and take นะครับ การที่เขาเป็นคนให้คนอื่นได้แสดงว่าตัวเขาจะต้องมี เป็นคนที่ล่ำซำประมาณหนึ่งนะครับ มีทรัพย์สิน มีสมบัตินะครับ มีเงิน มีอะไรอย่างเงี้ย มียศถาบรรดาศักดิ์ติดตัวนะครับ มีเงิน มีอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ บางคนเนี่ยทำงานแล้วเป็น นะตัวเขานะ เป็นคนที่แบบเก่ง เก่งงาน เก่งคน อยู่กับใครก็คล่องตัว เป็นคนที่เก่งนะครับ รักการ พัฒนาตัวเอง รัก รักการพัฒนาตัวเอง รักการเรียนรู้นะครับ เพิ่มพูนขึ้น แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ความหนักแน่น ไพ่ Emperor เนี่ยบ่งบอกถึงความหนักแน่นความมั่นคงนะครับ เป็นคนที่มีงานที่มั่นคง เป็นเจ้าคนนายคนได้ เป็นหัวหน้าคนได้นะครับ หัวหน้าแผนกอะไรแบบนี้ เขาเป็นคนเก่งมากเลยนะครับ อันนี้เป็นมุมดีๆของเขานะ และเป็นผู้ให้ แต่อาจจะมีข้อเสียนิดนึง เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ยอมคน คือประมาณว่างานเนี้ย สมมติลูกน้องแบบ ไม่ชอบเลยไม่เห็นด้วย ลาออกจากทีมไปหมดใช่ไหม สมมตินะ ทำคนเดียวเขาก็จะไปนะ ลุยคนเดียวก็จะลุย เหลืออยู่คนเดียว ก็มั่นใจว่าจะสู้ต่อนะ เขาก็จะเป็นคนประมาณนี้นะ เป็นคนไฟๆนะครับ แต่เขาไม่ต้องสู้คนเดียวหรอก เพราะคนที่คิดมี mindset อะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่แล้วแบบ ความมั่นใจของเขาอ่ะมันจะดึงดูด มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ความมั่นใจมันจะดึงดูดผู้คนเนาะ นี่แหละคือความเป็นตัวเขา แล้วเขา เขาเนี่ยโดนใจอะไรในตัวคุณล่ะ คนประมาณนี้เนี่ย อ๋อ อีกอันนึงที่อยากจะบอกเกี่ยวกับตัวเขาคือ masculine fem เอ่อ masculine energy ของเขาอะ สูง นะ มีความเป็นชายสูง ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะห้าวๆ แล้วก็แบบทำงาน ได้ดีอะ เออ ทำงานที่ผู้ชายทำได้อย่างเงี้ย จะเป็นคนประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกัน ดูซิโดนใจอะไร สิบถ้วย เออ น่ารักนะ หนึ่งไม้นะ ราชินีไม้นะ แล้วก็สองเหรียญ นี่ลักษณะชาวกองนี้ต้องบอกเลยว่าเขามองคุณว่าคุณมีสองด้านใหญ่ๆหลักๆที่เขาชอบ คือมันมีด้านอื่นๆด้านเล็กๆที่เขาอาจจะชอบ แล้วก็ โดนใจนะ แต่ว่าสองเรื่องเลยที่เห็นชัด อย่างแรกเลยคือคุณฉลาดและรักอิสระ เป็นคนที่ควบคุมไม่ได้ เป็นคนที่คาดเดาไม่ได้ การที่คุณเป็นคนที่ควบคุมไม่ได้ คาดเดาไม่ได้เนี่ย มันทำให้คุณมีเสน่ห์นะ คือไม่ใช่ว่าคุณก็ไปขัดแย้งกับเขาตลอดเวลา เพราะคุณก็ไม่ชอบขัดแย้งอยู่แล้ว แต่หมายถึงว่าควบคุมไม่ได้ หมายถึงว่า เอ่อ วันนี้ฉันว่าง เธอต้องว่างวันนี้นะ ถ้าเธอไม่ว่าง ฉันก็ไม่อะไรแล้วเธอต้องวันนี้เท่านั้นอย่างเงี้ยคุณก็จะแบบไม่ได้เพราะว่าวันนั้นเดินทางอะไรแบบเนี้ยเออมันจะมีอารมณ์ประมาณนี้มันก็เลยทำให้เขาเนี่ย มัน รู้สึกว่าคุณเข้าถึงไม่ง่าย เป็นคนที่คุยได้คุยง่ายแต่เข้าถึงไม่ง่ายคุณได้คุยได้กับทุกคน แต่จะเข้าถึงเนื้อถึงตัวเลยเนี่ยจะมาบังคับอะไรกันเนี่ย ไม่ง่ายนะครับ ก็เลยมีความอินดี้ นะเขาก็เลยมองว่าคุณนะมีความอินดี้อยู่ในตัวแล้วก็เออฉลาดด้วยหยิบจับอะไรมาทำก็คือคล่องตัวก็คือรู้แสดงว่าคุณก็รู้จักสังคมหรือว่าคุยกับคนในสังคมมาเยอะ แล้วคนที่คุยกับคนเยอะๆแล้วเนี่ยแล้วเรียนรู้อะไรจากคนรอบข้างเนี่ยเป็นคนฉลาดนะ เขามองคุณในมุมนี้ อีกมุมหนึ่งนะครับที่เขามองคุณก็คือความอบอุ่นนะความอ่อนโยนแล้วก็ความเป็นคนในครอบครัวอย่างเงี้ยก็เป็นอีกพลังงานหนึ่งที่เขามองเห็นในตัวคุณนะ ทำให้เขามี passion กับคุณ เขาก็เลยรู้สึกว่าเออเขามี passion กับคุณเพราะคุณมี passion กับการใช้ชีวิตกับการดำเนินงานต่างๆกับการทำงานต่างๆลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับของคุณเนี่ยเอ่อไพ่ไม่ได้บอกนะของตัวเขาเนี่ยราศีเมษก็จะโดดเด่นระหว่างเรามีอะไรบ้างที่โดดเด่นนะครับไพ่ The World เนี่ยบ่งบอกถึงดาวเสาร์การประสบความสำเร็จในชีวิตก็ได้นะครับราศีกุมนะลูกเต๋าบอกนะโดดเด่นนะครับดาวอาทิตย์ในดวงชะตาเนี่ยโดดเด่นนะเออแสดงว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงกันทั้งคู่เลยนะรักอิสระและที่สำคัญคือภพที่สิบสองนะความเป็น spiritual การจบลงเพื่อรอการเริ่มต้นใหม่อะไรแบบนี้หรือว่าเออเขาเรียกอะไรเรื่องที่แบบยัง ยังไม่ได้มีการเปิดเผยมุม แสดงว่าเขายังไม่ได้บอกคุณว่าเขาโดนใจอะไรในตัวคุณอาจจะยังไม่ได้บอก เรื่องพวกนี้นะครับเป็นแบบ มีความเก็บเงียบกัน นะว่าเออต่างคนต่างปลื้มอะไรกันก็ยังไม่ได้บอกเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีกองที่สองกองม้าเขาโดนใจอะไรในตัวคุณนะครับเรามาดูเขาคนนั้นกันนะครับดูไพ่ที่เพื่อนเลือกซีไพ่ที่เพื่อนเลือกเป็นไพ่ The Lover นะครับ Lover ของสำรับนี้เนี่ยเออดูน่ารักดีนะครับเป็นเจ้าหญิงใช่ไหมไอเขาเรียกอะไร Beauty กับ อสูรนะ บ่งบอกว่าคุณกับเขาแม้ว่าจะมีความแตกต่างกันนะครับ แต่คุณเป็นคนที่น่ารักมีคนมารักมาชอบคุณเสมอๆนะครับมีความรักแล้วก็คุณเนี่ยไม่เกี่ยง ไม่เกี่ยงแล้วก็ไม่ เขาเรียกอะไรไม่ไม่ได้แบบไม่ได้มองหน้าตาเป็นสำคัญเนาะแต่ว่าเรื่องของจิตใจแล้วก็ความรู้ว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะตาม story ของแบบ Beauty and the Beast เนี่ยคือ ตัว ตัว ตัวเอกของเรื่องเนี่ยนางเอกเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบ คุยเรื่องหนังสือนะชอบอ่านหนังสือนะมีจุดร่วมกันนะคือความรู้นี่แสดงให้เห็นถึงการมีปัญญาเสมอเหมือนกันคุณจะดึงดูดคนที่มีปัญญาเสมอเหมือนกันนะครับแต่ถ้าคนไหนที่คุณแบบเลือกมาแล้วรู้สึกว่าอีกคนนึงคิดอีกแบบนึงตัวเราคิดอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีจุดร่วมกันยากต้องดูว่าเขากับเราเนี่ยปรับตัวกันได้ไหมแต่โดยส่วนมากแล้วว่า เวลาปัญญาเสมอเหมือนกันเนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่งใน เขาเรียกว่าหนึ่งในจุดเชื่อมนะ ทำให้คุณมีความน่ารักนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับอะไรที่เป็นพลังงานของคุณนะหรือเซ Six of Pentacles ครับการให้และรับ Give and Take นะครับ Hierophant นะครับ ดูเป็นผู้คงแก่เรียนมากเลยอะชาวกองนี้นะผู้คงแก่เรียนไม่ได้แปลว่าเป็นคนแก่นะแต่ว่าแบบ เอ่อ มีวุฒิภาวะเนาะเป็นคนที่แบบมีความรู้เยอะอย่างเงี้ยนะ อยู่ในหน่วยวิชาการได้ดีอัศวินถือไม้นะครับ ลักษณะของชาวกองนี้ก็เลยเป็นคนที่แบบว่าเก่งมากเลยมีความรู้นะครับความรู้แน่นแน่นปึกเลยนะครับคุณเป็นคนเก่งแล้วก็ ชอบเป็นผู้ให้ มีการให้และรับอย่างเสมอเหมือนกันอย่างเท่าเทียมกันนะครับ นะโอ้ไพ่ห้าเหรียญเนี่ยก็ยังจะบ่งบอกว่าตัว ตัวอ่า ตัวคุณ ตัวคุณน่ะเป็นชอบเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วย ความรู้ที่มีทรัพยากรที่มีอะไรที่พอให้ที่พอช่วยได้อะคุณจะช่วยก่อนอ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือคุณอาจจะชอบแบบชอบให้ความรู้ก่อนยังไม่ชอบให้ให้เป็นตัวเงินเพราะการให้เป็นตัวเงินเนี่ยบางครั้งแบบ มันเหมือนเขาพึ่งตัวเองไม่ได้ คนที่มีความรู้จะคิดแบบนี้หมดทุกคนเลยนะเฮ้ยคือถ้าเกิดว่าฉันให้เธอไปฟรีๆให้เธอไปเปล่าๆอ่ะ ครั้งต่อไปเดี๋ยวถ้าเธอไม่มีแล้วทำไงก็ขออีกอย่างนี้เหรอใช่ไหมเออก็จะต้องให้ความรู้ก่อนเป็นเรื่องแรก นะส่วนการให้แบบ แบบฉุกเฉินอันเนี้ย เขาเรียกว่าการให้แบบวัตถุอย่างเงี้ยจะให้แบบฉุกเฉินเท่านั้นคือถ้าไม่กินเดี๋ยวนี้ต้องตายก็อาจจะเป็นการให้ฉุกเฉินเนี่ยคุณก็จะมีแบบ มีสติปัญญาที่แบบคัดกรองตรงเนี้ยเออเนี่ยเป็นจุดดีนะจุดเด่นเป็นความเก่งของคุณนะครับทำงานอะไรเนี่ยรวดเร็วนะเป็นคนทำงานรวดเร็วสติปัญญา สูงมีความมั่นคงทางใจสูงเป็นคนที่นิ่งมีความสุขุม มี เด็กๆชอบมาพึ่งพิง นะคนที่ตัวเล็กกว่าแล้วกันใช้คำว่าเด็กๆเดี๋ยวคุณนึกว่าแบบ อนุบาลอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ เออก็จะมีคนชอบมาพึ่งพิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คนที่ตัวเล็กกว่ามาพึ่งพิง มาพึ่งใบบุญนะเออมีบุญเยอะนะลักษณะของคุณดูเป็นคนอิ่มบุญตลอดเวลาดูซิ และเขาล่ะเป็นใคร นึกถึงเขานะ นึกถึงเขา ห้าดาบครับ โอ้ดูเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงเนาะ สี่เหรียญนะครับ สี่เหรียญ สองดาบนะ อืม แล้วก็แปดถ้วย ลักษณะคนที่คุณพูดถึงเนี่ย เขาดูมีความหวงตัวเองจังเลย หวงตัวเอง หวงเวลาของตัวเองนะครับ หวงพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะเปิดตัวเปิดใจอะไรให้ใครเท่าไหร่นัก มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีเวลาเป็นของตัวเองสูง แต่เขาจะเป็นคนขี้หวงของ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในชีวิตเขาใหม่ๆอ่ะ ต้องระวังนิดนึง เพราะเขาจะหวงเวลาของเขา หวงชีวิตของเขา อย่างเวลาที่เราเข้าไปคุยกับเขาอย่างเงี้ย เออ เรา เราอาจจะนัดเวลาได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรา เราบอกว่าไม่ได้ต้องตอนนี้อะไรอย่างงี้นะ คือแสดงท่าทีว่าเอาแต่ใจอะไรเงี้ย เขาจะอาจจะไม่ชอบ เพราะว่าเวลาของเขาอะเขาจะรู้สึกว่า เขาต้องรับมือกับมันได้อะ เขาต้องดีลกับมันได้ เขาต้องเป็นคนที่แบบจัดแจงเวลาเองอะ ถ้าไม่งั้นน่ะ เขา เขาจะรู้สึกเหมือนเขาหลุด control อันนี้ต้องระวังนะครับ เขาดูเป็นคนที่แบบ avoid นะ ถอยห่างจากความรัก เป็นคนที่ค่อนข้างกังวลหรือมีความกลัวในความรักด้วย ส่วนใหญ่แล้วการติดต่อที่เขาชอบจะเป็นการติดต่อการพูดคุยทางไกล เอ่อ การพูดคุยแบบสื่อสารออนไลน์อะไรแบบเนี้ย และบางคนที่เลือกกองนี้อาจจะมีการถามถึงคนทางไกล มีการติดต่อกันทางออนไลน์ช่องทางต่างๆ มากกว่าการเจอตัวจริงนะ ดูเขาเป็นคนหวง หวงพื้นที่ส่วนตัวสูงสูง เออ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงสูงนะ และเขาโดนใจอะไรในตัวคุณล่ะ บอกได้ไหมไพ่ สี่ดาบนะครับ Queen of Wands นะเนี่ยเขาชอบความฉลาดนะ The Moon ดูคุณมีเซนส์นะ มีเซนส์มีสัมผัสนะครับ Judgment ดูเป็นคนตื่นรู้นะคำว่าตื่นรู้ในที่นี้นะ อาจจะไม่ใช่ตื่นรู้ในเชิงศาสนาที่เราเข้าใจกัน แต่เป็นการตื่นรู้ที่พี่เข้มพูดเนี่ยคือตื่นรู้แบบ New Age เออรู้ว่าชีวิตของคนเรามันถูกสร้างถูกประกอบขึ้นมายังไง อาจจะต้องมีวิชาจิตวิทยาพื้นฐาน เอาใจเราไปใส่ใจเขา เข้าใจจิตใจของคนอื่น รู้ว่ามนุษย์แต่ละคนเนี่ยมีทรัพยากรที่แบกไว้บนหลังเนี่ยไม่เหมือนกันนะ เข้าใจในมุมมองของคนที่ไม่น่ารัก และเข้าใจในมุมมองของคนที่น่ารัก แล้วก็มองในในชั้นของจิตใจอะไรแบบเนี้ย เออ นี่คือลักษณะของตื่นรู้นะ เออ ไม่ใช่แค่ตื่นธรรมอย่างเดียว แต่ว่า เออ มีความรู้ด้วยว่า เออ มนุษย์แต่ละคนโครงสร้างจิตใจเขาไม่เหมือนกัน มี เป็นคนที่มีความเมตตา โอ้ย เขามองคุณดีนะ อีกอันหนึ่งก็คือคุณดูมีเซนส์ มีสัมผัส เวลาพูดอะไรเนี่ยมักจะแม่นนะ เหมือนทายได้ เหมือนว่า เออ เหมือนเป็นหมอดูอะไรประมาณนี้เหมือนกันเนาะ เวลาพูดอะไรเนี่ย เออ เรื่องนั้นมักจะเกิดขึ้น มักจะแม่นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกพลังงานหนึ่งที่สำคัญคือคุณฉลาด ความฉลาดเนี่ยจะมาเป็นที่หนึ่งเลยที่เขารู้สึกว่าชอบแล้วก็โดนใจ ฉลาดที่สำคัญคือเวลาคุยกับคุณน่ะ มัน สี่ดาบมันมัน relax มันผ่อนคลายมันฟังแล้วแบบมันไม่ต้องเครียดมากนะครับ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับราศีคนคู่ราศีมิถุนเนี่ยนะเด่นระหว่างเราสองคนเนาะมีอะไรอีกบ้างราศีพฤษภนะครับ North Node นะที่ไทยเรียกว่าราหูหมายถึงการหมกมุ่นหมายถึงการแบบ มุ่งไปทางนั้นอะไรเงี้ยการมุ่ง มี passion ในเรื่องนั้นๆนะครับ แล้วก็แล้วก็มี ภพที่เจ็ดเนี่ยเป็นภพปัตนิ คุณกับเขาเนี่ยดูเป็นคู่กันนะเขาดูแล้วแบบมันปลื้มคุณอ่ะคือมีความแตกต่าง แต่เขาปลื้มคุณเขาดูแบบเป็นคนที่ห่างๆห่วงตัวนะแต่ว่า ในใจลึกๆ ก็รู้สึกว่ามันผูกพันนะอันนี้คือลักษณะที่เขาโดนใจนะถ้าใครฟังไม่ทันลองฟังซ้ำได้นะเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สามนะครับบิชอปนะ topic ของเราวันนี้ก็คือเขาโดนใจอะไรในตัวคุณเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรในตัวคุณเนาะที่แบบว่าดึงดูดหรือว่าทำให้เขาเนี่ยโดนใจดูไพ่ที่เพื่อนเลือกสีเป็นไพ่ The Fool นะครับ โอ้ไพ่ The Fool เนี่ยแสดงถึงความบริสุทธิ์นะเออเป็นคนที่แบบบริสุทธิ์ผุดผ่อง innocent นะครับไม่ได้แบบ เออไม่ได้ ไร้เดียงสาเออไม่ได้มีเล่ห์ไม่ได้มีเหลี่ยมอะไรแต่บางครั้งมันอาจจะสื่อถึงความไม่ทันคนได้นะครับสำหรับ The Fool ของสำรับนี้เนี่ยเขาจะสะท้อนเป็นภาพของนางเงือกนะนางเงือกน้อยอะที่เราดูการ์ตูนดิสนีย์กันตอนเด็กๆอะนะเออเอากล่องเสียงไปแลกกันนะเห็นไหมทำอะไรด้วยความไร้เดียงสานะครับแต่ก็มีความเป็นเด็กมีความบริสุทธิ์ใจนะครับ ก็มีทั้งด้านดีด้านเสียนะเออเราก็คีปด้านดีๆเอาไว้อันไหนด้านเสียเราก็หันหันให้มีด้านดีๆออกมาให้ทุกคนได้เห็นรวมถึงให้มันเป็นประโยชน์กับตัวเราเองด้วยนะเราก็จะเป็นคนที่น่ารักในสายตาคนรอบข้าง innocent นะไม่ผูกมัดนะไม่ไม่ได้แบบเอาตัวเองไปซีเรียสหรือไปผูกติดกับความเครียดเท่าไหร่นักใช่ไหม เรามาดูกันนะครับมีอะไรที่เป็นพลังงานของคุณอีกนะไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณนะ สิบไม้นะมีอะไรอีกนะ แปดถ้วยนะครับ ราชินีดาบ Judgment ชาวกองนี้เป็นคนที่เก่งฉลาดนะเนื่องจากว่าทำงานได้ดีนะครับและหลายคนที่เลือกกองนี้เนี่ยคุณทำงาน จริงจัง คุณจริงจังกับการทำงาน เรียกว่าถ้ามีงานมีอะไรมาให้คุณทำเนี่ยคุณรับมือคุณแบกไหวนะครับหลายคนเป็นตัวแบกของทีม เป็นตัวแบกของทีมเป็นตัวแบกของทีมงานมีงานตึงมือมีงานอยู่ในมือเยอะ นะครับเออนี่ก็เป็นด้านดีของคุณนะอีกอันนึงคือการเป็นนักเดินทาง นะครับความเป็นนักเดินทางบางคนกำลัง move จากความทุกข์ความเศร้าในตอนนี้อยู่นะเพื่อหาอะไรดีๆมาเติมเต็มให้ตัวเองใช่ไหมล่ะ เวลาทำงานจริงจังเด็ดเดี่ยว แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง เออมีความแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะ แล้วก็เก่งในหลายๆเรื่อง นะครับ มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้ทำอย่างเงี้ยเยอะไปหมดเลย นะครับ มีเรื่องมีงานอยู่ในมือเยอะ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวนะ ถ้าต้องเจอกับปัญหาปัญหาอะไรเนี่ยชาวกองนี้จะรับมือได้ดี จะไม่ค่อยกลัว จะเผชิญหน้า เผชิญหน้าแล้วก็จัดการปัญหาได้อย่างเป็นระบบระเบียบนะครับ มักจะมีความตื่นรู้นะ ก็คือไม่เอาตัวเองเนี่ยไปฝังอยู่กับ สังคมเรื่องการให้ค่านิยมเท่าไหร่ คือจะทำตามความจำเป็น นะ ตามความปรารถนาดี แต่ถ้าภาษีสังคมอะไรมันเยอะเกินชาวกองนี้จะไม่ค่อยชอบ นะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบ ชิลๆกับกับชีวิตอะ เออ เป็นอะไรที่ชอบความความเรียบง่ายความ simple simple อะ ขอส่องพลังงานของเขาหน่อยสินะครับ อะไรที่เป็นพลังงานของเขานะ นี่ Two of Pentacles นะครับ Lover นะ ดูแล้วคนคนนี้มีเสน่ห์นะ คนนี้เพื่อนๆถามถึงเนี่ย Four of Wands นะ Three of Wands ครับ ลักษณะของเขาเนี่ยเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์นะครับ คิดอะไรแบบ เออ เป็นการใหญ่มองการไกลนะครับ มีความมองการไกล เป็นคนที่ชอบความก้าวหน้านะ ในชีวิตชอบหาโอกาสให้กับตัวเองเสมอๆนะครับ ดังนั้นตัวเขาคนนี้จึงมักจะ มีโอกาสอะไรเนี่ยเข้ามาในมือของเขาอะบ่อย มักจะมีโอกาสอะไรเข้ามาหาเขานะ เข้ามาในมือของเขาเนี่ยค่อนข้างบ่อย นั่นแหละ เพราะเขาเป็นคนที่ชอบหาโอกาสนะครับ หลายคนก็เลย ติดใจเขานะ เพราะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์แรง และตรงความมีเสน่ห์แรงนี่แหละ มันก็ดึงดูดให้ทุกคนที่ใครก็ตามที่เห็นเขาเนี่ย จะมองว่าตัวเขาอะเป็น เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกได้ ก็มีคนแบบตกหลุมรักเขาเยอะมาก นะครับ นี่มีไพ่ Lover อยู่ตรงนี้นะครับ หน้าตาเขาจะเหมือนไพ่ The Sun แต่ไม่ใช่นะสำหรับนี้โอ้อันนี้เป็นไพ่ Lover นะ ก็จะมีคนตกหลุมรักนะ ติดเขากัน ตึม ชอบเขากันตึมนะ ชอบมาก นะ รู้สึกว่าเขาอบอุ่น แต่ต้องบอกเลยว่า อีกมุมหนึ่งที่เป็นด้านร้ายของเขาเนี่ย ก็คือว่าเขาคาดเดาไม่ได้ เออ เขาจะเลือกใครไม่เลือกใครอะไรเงี้ย เขาจะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอกตรงๆ เขาจะเป็นคนที่แบบว่า ก็คือแบบคบได้ทุกคน เป็นเพื่อนได้ทุกคนอย่างเงี้ย คนมีเสน่ห์ก็จะอย่างเงี้ย แต่ว่าจะถามว่าต้องให้สถานะตอนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะยังดูนิ่งๆ เห็นไหม เนี่ยคือลักษณะของเขา นะครับ ก็เลยดูเหมือนเอาแน่เอานอนไม่ได้ ยังมีความลังเลใจอยู่นะ เป็นคนที่ลังเลอย่างเงี้ยนะครับ เออ ถ้าเป็นเรื่องความรักกันเนาะ ก็ชอบมองหาโอกาส มองหาอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เขาโดนใจอะไรในตัวคุณล่ะ ขอดูหน่อยซิ แสดงว่าตัวคุณต้องมีดีนะถึงโดนใจนะ คุณถึงถูกปกคลิปวันนี้นะ ตกเข้ามา topic ของเรามันดึงดูดเข้ามานะ สองดาบเจ็ดดาบ โอ้ Chariot แล้วก็ Devil นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหุ่นสีผิวของคุณโดนใจเขาแน่ๆ โดนใจเขาแน่นอน แล้วก็มีช่วงเวลาดีๆที่เราเคยคุยกัน นะ จังหวะที่คุยกันเนี่ยไพ่จะบอกว่าส่วนใหญ่ถ้าถ้าได้คุยกันอะและได้คุยกันหลังไมค์อะ เขาจะชอบ เพราะเขารู้สึกว่าหนึ่งคือมันไม่ต้องเครียดกับความรักความสัมพันธ์นี้สองคือมันยังไม่ต้องคิดเรื่องสถานะ เออยังไม่ต้องคิดมากยังไม่ต้องคิดเรื่องสถานะสามคือบางคนจะมีการเดินทางบ่อยอาจจะเป็นคนทางไกลอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ต้องแบบมานั่งเครียดเรื่องสถานะนะแล้วก็เออเก่งตัวคุณเป็นคนเก่งแล้วก็เอาตัวรอดได้เขาก็เลยมั่นใจว่าเออตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุยคุยไปก่อน ถ้า เอ่อ ยังไม่ต้องมีความสัมพันธ์อย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกว่าเออมันมันเป็นอะไรที่แบบสบายๆเวลาอยู่ใกล้คุณ นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการความสัมพันธ์จริงๆ พยายาม พยายามอย่าไปให้อะไรพวกนี้กับเขา แล้วเขาจะอยู่หรือเขาจะไปปล่อยเขาเลยแต่ว่า เราจะต้องเป็นคนที่แบบมีลำดับของเราเองอะ มีลำดับมีขั้นตอนมี step ของเราเองถ้าเราอยากเข้าตามต่อออกตามประตูนะเราก็ยังไม่ต้องให้อะไรสิบแปดบวกกับเขาหรือยังไม่ต้องให้ความลึกซึ้งอะไรอย่างเงี้ยกับเขาแต่ถ้าเกิดว่าเราค่อยๆขยับสถานะคือเป็นเพื่อนกันไปก่อนเป็นเพื่อนกันก็ทำบางอย่างที่เพื่อนทำกันได้ แต่ให้ความพิเศษแต่ยังไม่ให้เรื่องสิบแปดบวกอันเนี้ยก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีนะแต่คีปเขาไว้ในความสัมพันธ์ก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็ไม่ต้องคาดหวัง นะครับเพราะว่ากับกับความรักกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูแล้วเขาแบบยัง ยังแบบยังเวลาคุยหลังไมค์เหมือนจะลึกซึ้งแต่เวลาที่แบบต่อหน้าคนอื่นอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะไม่ค่อยลึกซึ้งอันเนี้ยมันแสดงให้เห็นถึงว่า ยังไม่ได้มีความสัมพันธ์นะครับ เออก็เลยอาจจะมีทำให้ความคิดของเรากับเขาแตกต่างกันได้ ดังนั้นตัวเราเป็นเจ้าทรัพย์เราต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองแล้วก็ตระหนักรู้ในช้อยส์ของตัวเองนะครับลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะของคุณมีอะไรเด่น ดาวพลูโตเด่นนะครับแสดงว่าคุณมีการ transform มีการเติบโตของชีวิต ตัวของเขา Lover เด่น นะครับการเก่งเรื่องทางโลกนะมีตัวเลือกแล้วก็มี choice มีอะไรแบบนี้ด้วยเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์นะ ดาวยูเรนัส นะชอบลองนะมีอะไรใหม่ๆ เข้ามาลองเนี่ยเออก็จะโดดเด่นนะครับ มีอะไรอีกนะที่โดดเด่น ดาวศุกร์ราศีสิงห์นะครับภพที่สามภพเกี่ยวกับสหัชชะนะความเป็นเพื่อน โอเคเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับ เรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันนะ ไพ่ใต้กองของเราวันนี้นะครับ เป็นไพ่ Three of Coins นะครับ ไพ่ของการให้การปรึกษาจริงๆเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะครับ หรือว่าการพูดคุยอะไรเงี้ย การปรึกษานะ เออ การแบ่งปันข่าวสารดีๆนะครับ การ brainstorming นะ รวบรวมเขาเรียก brainstorming คืออะไรนะ รวบรวมระดมสมองอ่ะ เออ ระดมความคิด เอาความคิดมาแลกเปลี่ยนกัน แสดงว่านี่เป็นจุดหนึ่งที่คุณกับเขาคนนั้นที่คุณถามถึงอ่ะ หรือใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย ถ้าได้ระดมสมองอ่ะ เขาจะชอบคุณที่ความฉลาดวิธีคิดวิธีพูด และที่สำคัญคือนอกจากฉลาดแล้วเนี่ย คุณยังได้แสดงความสามารถคือ อี คิว ที่ดี คือแม้ว่าเขาจะไม่ได้เลือกทางเดียวกับคุณ แต่คุณก็เสนอช้อยส์ที่หลากหลาย หรือถ้าเกิดว่าเขาหลุดออกไปจากช้อยส์ที่คุณเสนอ คุณก็ยังสามารถเป็นผู้รับฟังที่ดีได้ นะ อันนี้เป็นมุมที่น่ารักน่ารักเก็บไว้นะครับ เป็นมุมดีๆนะ เป็นด้านดีๆของเรา อ่ะเดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันนะครับ การดูดวงแบบ Pick a Card เป็น general reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะครับ นี่เป็นแร่นะครับ นี่เซเลไนท์ พี่เข้มเอามาคลีนพลังงาน ถ้าเกิดว่าใครแบบชอบคลีนพลังงาน แล้วรู้สึกว่าพลังงานไม่ดีนะครับ มีแร่นี้พกเอาไว้อยู่ใกล้ๆ พกเอาไว้ติดตัวนะครับ พี่เข้มแนะนำเลยนะครับ แอบมีปักตะกร้าเล็กน้อย <laughs> นี่จะบอกว่า ถ้าเพื่อนๆเบื่อสัญลักษณ์ของพี่เข้มเนี่ยบอกพี่เข้มได้นะ มันมีอะไรอ่ะ มีเรือมีม้าแล้วก็มีบิชอปใช่ไหม แล้วบางครั้งพี่เข้มจะใช้ขวดพวกนี้ ซึ่งเป็นขวดนำโชคที่พี่เข้มใช้กับตัวเองด้วยนะ นะ ก็เอามาตั้งเป็นสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็นี่ อันเนี้ยเป็นชิ้นงาน ยู วี Resin ชิ้นแรกของพี่เข้มเลย มันเริ่มจะขุ่นๆแล้ว เพราะว่า ฝุ่นมันจับนะครับ แล้ว ยู วี Resin เนี่ยถ้าเราไม่ได้เคลือบเงาเขาอะ เอ่อ มันเหมือน มันเหมือนมันขุ่นได้อะ เออ ถ้า ถ้าเราไม่ได้เคลือบเงาเขาอะ และอันเนี้ยชิ้นแรกพี่เข้มไม่ได้ทาน้ำยาทาเล็บใส มันก็เลยขุ่นนะครับ แต่เป็นชิ้นที่พี่เข้มเก็บไว้นะ เพราะว่าเออชอบมากเลย ก็เอาหินเอาอะไรมาใส่อะ หินนี่น่าจะเป็น obsidian นะ ที่พี่เข้มก็ซื้อมาในแอปช้อปปิ้งออนไลน์ครับ เออ มันน่ารักจริงๆเลยอะ นะ เออ จะทำเองก็ชมเองนะ <laughs> ผลิตภัณฑ์ตัวเอง เนี่ยก็ ยู วี Resin นะ อันนี้ก็ ยู วี Resin เหมือนกัน เออ อยากได้ชิ้นงานใหม่ๆละ เดี๋ยววันหลังจะเอาสัญลักษณ์ใหม่ๆมา <laughs> ถ้าใครเบื่อสัญลักษณ์เดิมๆบอกพี่เข้มได้นะครับ โอเค ครบถ้วนแล้วอย่าลืมนะครับ กดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์นะครับ ชอบคลิปไหนนะครับ ก็ Subscribe ไลค์ แชร์คลิปนั้น แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ เอ่อ support ช่องโดยการกดปุ่ม Super Thanks กดสมัครสมาชิกช่อง นะ การดูดวงส่วนตัวหลังไมค์นี่ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน นะครับ สะดวกช่องทางไหนก็ช่องทางนั้นเลือกกองไหนก็อย่าลืมบอกพี่เข้มด้วยนะครับ เจอกันในคลิปอื่นๆของช่องนะครับ สวัสดีด้วยครับ